เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเพจนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับ ปี ศูนย์สอง เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ เดิมๆบางๆ ภายในสะอาด เบาะผ้าฟูๆครับ ไม่ขาดไม่แฟบ เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงคอนโทรลสวยงาม ไม่แตกไม่ชำรุด เดิมๆโรงงาน เกียร์ออโต้ แอร์เย็นฉ่ำๆ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้พิกัดดูรถอยู่ปทุมนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน รถเคยแก๊สนะ เคยแก๊สมาก่อนครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ตัว GLXi ปี สองพันสอง ครับ คันนี้ปี สองพันสอง สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ